สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือ2 4ประตูนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะทุกท่าน เจ้าของมือเดียวนะคะ เลขไมล์น้อยค่ะ โครงสร้างแบบเดิมๆ ไม่มีชน น็อตไม่ขยับค่ะ สภาพสีสวยวิ้งวิ้งนะคะ จัดเคลือบสีตลอดทุกท่าน กับรถกระบะ Toyota Vigo Champ 2.5E Turbo นะคะ รถปี 2014 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 4 ประตู ราคาคันนี้นะคะ 359,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กยางใช้งานได้อีกนานเลยนะคะ กระบะหลังใส่แม็กไลเนอร์ค่ะ พร้อมขับ พร้อมใช้ สภาพสวย รถไม่เคยทำสีใหม่นะคะ สีสันรอบคันสไตล์แบบเดิมๆค่ะ ตลอดทั้งคันเลยนะคะ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวและอะไหล่ตามระยะมาด้วยค่ะ มีประกันชั้น1วิริยะประกันภัยค่ะ ภาษี 30 ตุลาปี 67 นะคะ ราคาคันนี้ 359,000 บาท สนใจนัดดูรถและทดลองขับติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ หรือท่านต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรคุยสอบถามได้โดยตรงเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ